ให้ใช้หญ้าแฝกในการพัฒนาปรับปรุงบำรุงดิน ฟื้นฟูดินให้มีความอุดมสมบูรณ์ และแก้ปัญหาดินเสื่อมโทรม ดำเนินการขยายพันธุ์ ทำให้กล้าหญ้าแฝกเพียงพอด้วย ที่สำคัญต้องไม่ลืมหน้าที่ของหญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ และเพื่อการรักษาดิน ให้ทุกหน่วยงานและหน่วยงานที่มีศักยภาพในการขยายพันธุ์ ให้ความร่วมมือกับกรมพัฒนาที่ดินในการผลิตกล้าหญ้าแฝก และแจกจ่ายกลุ่มเป้าหมายให้เพียงพอ ท่านครับทางกรมพัฒนาที่ดินได้นำหญ้าแฝกพืชพระราชทานเพื่อการอนุรักษ์ดินและก็น้ำมาส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกอย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับแฝกนะครับพระองค์ท่านได้ทรงมีพระราชดำรินะครับพระราชทานแฝกให้กับทางกรมพัฒนาที่ดินมาส่งเสริมให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเรามีงบประมาณปีหนึ่งประมาณ300ล้านกล้า
ครับ
นะครับเราก็จะส่งเสริมให้ตัวเกษตรกรเองพี่น้องหมอดิน ภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะครับเอาไปส่งเสริมการปลูกในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการชะล้างพังทลายหรือบริเวณแหล่งน้ำธรรมชาติ
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเราได้กระจายการปลูกไปทั้งหมดทั่วประเทศเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองที่พระองค์ได้ครองราชย์ครบ80 พระชันษา
เกษตรกรหรือหน่วยงานที่สนใจน้อมนำหญ้าแฝกพืชพระราชทานเพื่อการอนุรักษ์ดินและก็น้ำไปปลูกนะครับสามารถติดต่อขอรับพันธุ์กล้าหญ้าแฝกได้ที่หน่วยงานของกรมพัฒนาที่ดินทุกจังหวัดทั่วประเทศครับ